สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
นะครับจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกๆท่าน พบกันในช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่ 8 ตุลาคม 2565 นะครับ ช่วงนี้สถานการณ์ฝนฟ้าก็ถือว่าเบาบางลงนะครับแต่จังไดก็ตามนะครับผลจากน้ำที่ตกลงมาเฮ็ดให้น้ำท่วมอยู่ตอนนี้ก็ยังส่งผลอยู่นะครับโดยเฉพาะทางน้ำจากเขื่อนอุบลรัตน์ที่ต้องปล่อยออกมาหลายขึ้นนะครับเพราะว่าน้ำไหลเข้าเขื่อนยังคงสูงอยู่นะครับเฮ็ดให้หลายพื้นที่นะครับใต้เขื่อนลงมานี่ยังอยู่ในสถานะที่ท่วมหลายนะครับพี่น้องประชาชนก็ยังคงเดือดร้อนอยู่นะครับก็ขอแสดงความเป็นห่วงเป็นใยนะครับมาฟังข่าวพยากรณ์อากาศกันนะครับมื้อนี้วันที่ 8 ไปจนถึงมื้ออื่นวันที่ 9 ตุลาคม 2565 นะครับจากสถานการณ์ ตอนนี้นะครับมวลอากาศเย็นนะครับหรือว่าบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับเฮ็ดให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานี่มีฝนน้อยนะครับฝนน้อยลงไปนะครับพอสมควรแต่ว่ายังคงมีอยู่นะครับจะได้ก็ตามวันที่ 8 ที่ 9 นี่ฝนยังน้อยอยู่นะครับหลังจากวันที่ 9 ที่ 10 ฝนก็อาจจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเมื่อเทียบกับช่วงที่เกิดน้ำท่วมก็ถือว่าต่างกันหลายนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับอากาศในช่วงเช้าๆนะครับอาจจะมีหมอกเกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังในการเดินทางสัญจรนะครับสำหรับสถานการณ์ ช่วงเช้าๆหมอกกำลัง เกิดนะก็ได้ง่ายๆนะครับเพราะว่ามวลอากาศเย็นแผ่ลงมาเรื่อยๆนะครับฝนในที่ตกในช่วงนี้ก็ถือว่ากลุ่มน้อยลงนะครับปกคลุมพื้นที่น้อยลงเมื่อเบิ่งภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็จะเห็นว่ากลุ่มฝนที่เกิดขึ้นมื้อนี้ยังอยู่ทางด้านตะวันตกเป็นส่วนหลายนะครับเป็นฝนที่เกิดจากด้านหน้าของเขาที่เป็นแนวของปะทะอากาศนำนะครับทางด้านตะวันออกก็เกิด หลายอยู่ทางประเทศเพื่อนบ้านเฮานะครับบ่ว่าจะเป็นทางลาวนะครับทาง เวียดนามนะครับฝนก็หลายอยู่ทางฝั่งนั้นนะครับแต่จังไดก็ตามนะครับการขยับเข้ามาเรื่อยๆก็มีคาดว่าจะมีผลกระทบกับจังหวัดที่อยู่ด้านตะวันออกนะครับบ่ว่าจะเป็นนครพนมหรือว่าบึงกาฬนะครับอาจจะมีหลงเข้ามาแล้วก็รวมถึงหนองคายนำนะครับ สำหรับสถานการณ์ภาพ การตรวจฝนนะครับจากเรดาร์นะครับที่เห็นอยู่ในภาพขณะนี้นะครับ กลุ่มฝนที่เห็นในส่วนหลายนะครับตอนนี้ทางด้านตะวันตกนะครับว่าจะเป็นในจังหวัดเลยชัยภูมินะครับขอนแก่นสีตะวันตกนะครับก็ยังคงหลายอยู่มาเบิ่งทางด้านตะวันออกนะครับเป็น ฝนที่ขยับเข้ามาใกล้นะครับทางนั้นจังหวัดนครพนมนะครับ แล้วก็จังหวัดบึงกาฬนะครับตัวหนองคายเองอาจจะอยู่ห่างนะครับแต่ว่า วางใจบ่ทันได้นะครับฝนที่เกิดสามารถเกิดขึ้นมาได้ในช่วงใกล้ค่ำนะครับทั้งด้านในนะครับแล้วก็ช่วงเย็นนะครับช่วงกลางคืนนำนะครับมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่ามวลอากาศเย็นไหลลงมานะครับปะทะกับไอน้ำที่ค่อนข้างหลายนะครับอยู่ในแผ่นดินช่วงนี้นะครับ เกิดฝนในช่วงกลางคืนช่วงค่ำแล้วก็ช่วงดึกต่อเช้าได้เช่นเดียวกันนะครับเนาะ โดยสรุปแล้วนะครับมื้อนี้จนถึงมื้ออื่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานี่ครับในพื้นที่รับผิดชอบ11จังหวัดนี่คาดการณ์ไว้ว่าจะมีฝนประมาณร้อยละ40ของพื้นที่ ส่วนมากก็จังหวัดชัยภูมิเลยนะครับมหาสารคามนะครับตอน ล่างๆกาฬสินธุ์ล่างๆนะครับนครพนมบึงกาฬและก็จังหวัดขอนแก่นโดยเฉพาะซีกตะวันตกนะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 33-34 องศาเซลเซียสต่ำสุดอยู่ที่ 22-25 องศาเซลเซียส สำหรับตลอดสัปดาห์นี้นะครับตามการคาดการณ์แล้วนะครับที่ต้องเฝ้าระวังก็คือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่นะครับที่สิพัดเข้ามาตั้งแต่วันที่10ไปนี่นะครับเริ่มสิปรากฏฝนชัดเจนนะครับโดยวันที่9ที่10นี่ฝนจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับวันที่11ตื่นมานะครับช่วงดึกต่อเช้าของวันที่11นี่นะครับวันที่10กับ11นี่นะครับ เช้ามาวันที่11เนี่ยอุณหภูมิจะลดลงไปได้ค่อนข้างหลายนะครับ 3-5 องศาได้นะครับอาจจะอยู่ต่ำกว่า20องศาในบางพื้นที่นะครับ18-19 องศานี่เป็นไปได้นะครับหลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะมีลักษณะของ อากาศเย็นๆนะครับเมฆปกคลุมหลายนะครับในท้องฟ้าอาจจะบ่ถูกแดดในช่วงวันที่11เนี่ยอาจจะบ่เห็นแดดก็ได้นะครับแล้วก็อุณหภูมิจะลดลงไปในหลายพอสมควรนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่บ่ยาวนานเท่าใดนะครับอุณหภูมิก็บ่ได้ถึงขั้นกับเกณฑ์ของอากาศหนาวนะครับแต่ลงไปต่ำกว่า20องศานี่พี่น้องบ้านเฮาก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะครับเพราะว่าอากาศเย็นนะครับช่วงดึกต่อเช้าแบบนี้นะครับโดยเฉพาะนะครับพี่น้องที่อยู่ใกล้เขาหรือว่าที่อาศัยอยู่บนเขาก็มีนะครับถือว่าต้องดูแลสุขภาพให้ดีมากกว่าปกตินะครับช่วงนี้เป็นหวัดเป็นไข้ได้ง่ายนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนคอยอัปเดตข่าวสารด้านพยากรณ์อากาศจากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงตอนบนกันอีกครั้งหนึ่งในมื้ออื่นครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน